สมมติว่าเราไปที่ทะเลที่มีคลื่นจัดเราก็จะเห็นว่าทะเลนั้นไม่มีอะไรนอกจากการเกิดดับเกิดดับของลูกคลื่นไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยสำหรับโลกทั้งโลกนั้นเราไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะไม่มีดวงตาเห็นธรรมถ้ามีดวงตาเห็นธรรมมองไปที่อะไรก็จะเห็นเป็นเพียงการเกิดดับเกิดดับ จะเป็นวัตถุแท้ๆก็มีการเกิดดับแต่เราดูเป็นของหยุดนิ่งเป็นของไม่เกิดไม่ดับก็ไม่ได้มองให้ลึกซึ้งว่ามันมีการเกิดและมีการดับมีความรู้สึกแต่ชั่วขณะที่มองจึงไม่เห็นการเกิดการดับถ้าศึกษาจนรู้จนเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่อก่อนนี้มันก็ไม่มีแล้วมันก็มีมาแล้วมันก็ค่อยเปลี่ยนไปแล้วมันก็ดับลงเหมือนอย่างว่าโลกนี้ทั้งโลกก่อนนี้ก็ไม่เคยมีแล้วมันก็เพิ่งมีถึงพวกนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็มีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งโลกนี้ก็จะต้องแตกดับแต่อาศัยการที่ไม่อยากจะคิดไปให้มากถึงข้อที่มันจะดับเพราะว่าจิตใจไม่ต้องการจะคิดอย่างนั้นไม่ต้องการจะเห็นอย่างนั้นจึงไม่มีโอกาสที่จะมีดวงตาเห็นธรรมเพราะว่าดวงตาเห็นธรรมนั้นหมายถึงเห็นข้อที่สังขารทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็มีการดับไปเป็นธรรมดาอยู่เสมอเนืองนิดโดยบทว่ายังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังชีวิตร่างกายนี่ก็เป็นสักว่าสังขารทั้งปวงเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติก็เป็นสักว่าสังขารทั้งปวงเกียรติยศชื่อเสียงความสุขความทุกข์ก็ล้วนแต่เป็นสังขารทั้งปวงเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรนอกจากสังขารทั้งปวงที่เกิดเกิดดับดับอยู่จิตใจอย่าไปผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นให้เป็นจิตใจที่เป็นอิสระเป็นปกติอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอไปถ้าไปมัวยินดียินร้ายก็หมายความว่าไปตกต่ำอยู่ภายใต้สิ่งเหล่านั้น ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งนั้นก็บีบบังคับผู้นั้นเดี๋ยวนี้มีจิตใจยึดมั่นถือมั่นจนเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นบางคนก็เป็นทาสของสุรายาเมาบางคนก็เป็นทาสของการเล่นการพนันบางคนก็เป็นทาสของการทำความชั่วอย่างอื่น เมื่อตกลงเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้แล้วก็คือตกอบายนั่นเองเมื่อใดมีความร้อนใจเหมือนไฟเผาเมื่อนั้นคนนั้นเป็นสัตว์นรก เมื่อใดมีความโง่อย่างไม่น่าโง่เมื่อนั้นคนนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อใดคนนั้นหิวกระหายทางจิตทางวิญญาณมีวิตกกังวลไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อนั้นคนนั้นเป็นเปรต และเมื่อใด มีความขี้ขลาดหวาดกลัวไปเสียหมดอย่างไม่ควรจะขลาดเมื่อนั้นคนนั้นแหละเป็นอสุรกาย ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่าคนเหล่านั้นไม่มีดวงตาเห็นธรรมไม่มีดวงตาเห็นธรรมเสียเลยไม่เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีการดับเป็นธรรมดาไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านั้นจะหามาหรือจะมีไว้หรือจะกินจะใช้ก็ต้องไม่เป็นทาสของมันอย่าไปเป็นทาสของมันมันต้องเป็นทาสของเรามัวแต่เป็นนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายสลับกันอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งอย่างนี้ไม่มีสิทธิหรือความชอบธรรมอันใดที่จะเรียกตัวเองว่ามนุษย์หรือเป็นพุทธบริษัทเพราะว่าคำว่ามนุษย์นั้นแปลว่าผู้มีใจสูง ต้องมีใจสูงอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นจึงจะเป็นมนุษย์เป็นพุทธบริษัทก็มีความสว่างไสวรุ่งเรืองอยู่เพราะมีธรรมะเหนือสิ่งใดหมดสิ่งใดมีเหตุเป็นแดนเกิดสิ่งนั้นก็มีความดับเพราะดับไปแห่งเหตุ พระพุทธเจ้าทรงแสดงการที่สิ่งนั้นเกิดมาแต่เหตุและการที่สิ่งนั้นจะต้องดับไปเพราะดับแห่งเหตุทั้งหมดนี้ก็เป็นการแสดงอย่างเดียวกันให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าโลกนี้ก็ดีเหตุให้เกิดโลกนี้ก็ดีความดับแห่งโลกนี้ก็ดีทางถึงความดับแห่งโลกก็ดีตถาคตบัญญัติไว้ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้อันมีทั้งสัญญาและใจ คือในร่างกายที่ยังเป็นๆยังมีชีวิตยังมีความรู้สึกคิดนึกอยู่ได้นี่แหละให้มองให้ดีมีอยู่ทั้งสังสารวัฏและนิพพานโลกและเหตุให้เกิดโลกนั่นคือสังสารวัฏความดับสนิทแห่งโลกและทางถึงความดับสนิทแห่งโลกนั้นเป็นฝ่ายนิพพานค้นหาได้ในร่าง